ห้าสี่สามสองแล้วไป
ส่งสายตาให้กัน
เออ
อ่าพี่พุฒพี่
อ่า
หนาวไหมคะ
จุ๋ ยมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเค กับ แอล จี
อ๋อ ก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีเหมือนแบบเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วมันทำให้เราแบบประหยัดเวลาต่างๆ ในชีวิตได้เยอะนะ แล้วก็เอ่อสามารถจัดสรรเวลาในการดูแลลูกนะคะ ลดความกังวลต่างๆได้นะคะ แล้วก็คือการที่เราก็ไม่มีใครที่จะแบบว่าบอกว่าการที่มี เอ ไอ แล้วชีวิตมันจะยากขึ้นถูกไหม เอ ไอ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ ใน แอล จี เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเลยทุกรุ่นเลยที่มีตอนนี้ที่กำลังเข้ามานะคะค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวพี่จุ๋ยเองมีสนใจมีแอบมองอะไรไหมเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆที่บ้านใช้ตู้เย็นที่มันเคาะต๊อกต๊อกต๊อกแล้วก็แบบว่าเห็นว่ามีขวดน้ำมีนมมีอะไรข้างในได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเอ่อเปิดตู้เย็นก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของเอ่อเครื่องซักผ้านะคะ ที่มันเป็นเครื่องซักผ้าแบบว่า แอล จี Tower ก็คือจะมีทั้งซักแล้วก็อบเลยในตัวประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเทคโนโลยี เอ ไอ ในช่วยในการแบบขจัดคราบสกปรกแบบปุ่มเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในเรื่องของแม่บ้านเนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของ
อืม
<laughs> นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำงานบ้านแล้วเนี่ยยังช่วยลดความกังวลในหลาย ๆ อย่างพอมี เอ ไอ เข้ามาช่วยอะค่ะ
ค่ะก็ประหยัดเวลาประหยัดอะไรหลายหลายสิ่ง
ใช่ แล้วเราก็สามารถเรียกคืนเวลาต่าง
ประหยัดประหยัด
ๆ มาอยู่กับลูกทั้งเลยที่
ไหน ป๊าป๊าอยู่นี่
เออ
ป๊าป๊าอยู่นี่ค่ะ ไหนใครสวยยกมือขึ้น
อ่ะตบมือตบมือตบมือให้คนเก่งเลยค่ะอ๋อโอเคโอเค
ตบมือด้วย อ๋อ
รักมาก Life Good ของ แอล จี นี่
เออ
ถือตั้งแต่ในงานไม่ยอมวางเลย ไหนคนไหนจุ๋ยคนไหนจุ๋ยชี้
เออเออ เออ
คนไหนพุทธคนไหนพุทธ
พูด อันนั้นลุงออฟอันนั้นลุงออฟ
อะไรลูกออฟลูก
อันนี้ลูกครับเองลูก
โอเค
ค่ะ
เรียกว่าสะดวกสบายตอบโจทย์อ่าในครอบครัวเราเลยก็ว่าได้เลยใช่ไหมคะพี่จุ๋ย
เออ
ใช่ค่ะหลาย ๆ อย่างอะถ้าสมมติว่ามันเอ่อทันสมัยสะดวกสบาย แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ ช่วยให้เราแบบว่าดูแลลูกได้ง่ายขึ้นนะคะเอ่อเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นทำให้ชีวิตประจำวันของเรามันมันลดลดระยะเวลาที่มันไม่จำเป็น
เออ อืม
แล้วเอาเวลาไปดูแลลูกต้องพาลูกไปโรงเรียนดูคนเล็กคือแม่ต้องปัจจุบันในแม่แยกร่างถ้ามันเรียกคืนเวลาได้ในหลาย
เออ อืม
ๆ เรื่องอ่ะมันรวม ๆ แล้วเวลานั้นมันก็จะได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราจัดสรรชีวิตของความเป็นแม่ได้ดีขึ้น ความเป็นพ่อได้ดีขึ้น
อ่ะคุณพ่อคุณพ่อฝากเลยคุณพ่อฝากผลิตภัณฑ์หน่อยลูก
หน่อยค่ะ
โอเค
กับคุณลูก
ก็คือจริงๆแล้วอะที่บ้านเราใช้ แอล จี กันอยู่แล้ว แล้วการที่มีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามันง่ายแล้วมันก็ประหยัดเวลาแล้วมันก็สะดวกได้มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนี่คืออย่างที่บอกว่าเราจะต้องมานั่งแยกเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าอันนี้เลอะเยอะเลอะน้อยแต่ว่าอันนี้เขาพอมีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือโยนใส่เข้าไปแล้วก็ให้ เอ ไอ จัดการทีเดียวจบแล้วเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยครับ
เออ เอออ่ะโอเคอ่ะจะเดินไหมลูก
เดินไหม
อ่ะไปเดินไหมลูกไป
ไปไหม อยากกลับบ้านยังฮะ มาทำงานกับป๊าป๊าสนุก
เอาเรื่อง
บ๊ายบายพี่พี่บ๊ายบายพี่พี่กลับแล้ว
ไหมครับวันนี้
เอาโอเค
ค่ะ หนูจะไปนอนแล้วนะ
โอเค
ทำไมมองแต่ลุงออฟอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วไลน์มาหาลุงก๊อฟเลยลูกเอาไป
<laughs>
เอาไปลูก
น้องเดินไปหาขวา
เอาไปไปไปเดิน
ขวาอยู่ไหน อ่า
โอเค
อ่าเออ
อ่ะ อัปเดตเลย
อ่ะ พี่เจ
พี่เจ ป่วย
อ่า
โอ้ใช่
อืมยังไง
ท้องเสียค่ะ
อ่ะดีขึ้นนะ
น่าจะเป็นเอ่อไวรัสลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนิดนึง
ครับ
เด็กวัยสามขวบอะค่ะก็คุณหมอก็ได้บอกจุ๋ยแล้วแหละว่าช่วงสามขวบจนถึงเอ่อประมาณห้าขวบนะคะจะ เข้าโรงพยาบาลบ่อยหน่อยหรือว่าอาจจะติดหวัดติดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยจากที่โรงเรียนคือเป็นวัยเรียนด้วยก็อาจจะ บ่อยนิดนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เขา
ก็คือ
เขาบอกไหมว่าเกิดจากอะไรหรือแบบหรือว่าแบบติดอืมเขากินอยู่บ้าน
คือคือจริงๆแล้วว่าเอ่อน่าจะเป็นหวัดก่อนนะคะแล้วเอ่อเชื้อโรคมันก็ไปลงที่กระเพาะด้วยเพราะอาจจะเป็นอาจเอ่อคุณหมอสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของไวรัสที่มันปนอยู่ในน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเด็กเขาแบบยังสั่งได้ไม่หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเอ่อจุ๋ยก็ล้างจมูกอะไรเงี้ยนะคะแต่มันก็คงจะมีลงไปบ้างแล้วอาจจะเป็นจังหวะพอดีคือเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันบอกไม่ได้เลยอะมันเป็นเรื่องของดวงเลยจริงๆว่าจะเป็นช่วงไหนเป็นหรือเปล่าบางทีเพื่อนในห้องเป็นแต่เราไม่เป็น อ่าบางครั้งเราก็ไปรับเชื้อจากตรงไหนก็ไม่รู้ขนาดเราแบบสะอาดเต็มที่แล้วหรือดูแลเขายังแบบดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาการตอนนี้เป็นน่าเป็นห่วงไหมหรือว่าพอมาหรือว่าสบายแล้ว
ก็อยู่อยู่อยู่ที่มือคุณหมอแล้วก็จุดคิดว่าจุดก็สบายใจได้แล้วมีพี่พยาบาลคอยช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยๆใกล้คุณหมอแม้จะไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ยังสบายใจได้กว่าค่ะ
ตกตกใจไหมคุณพ่อตกใจไหม
คือ มานะตอนเนี้ยไม่ไม่ตกใจแล้วคือพอเด็กพอเข้าเรียนปุ๊บอะเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ป่วยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราเราแค่โอเคพอเขาป่วยปุ๊บเรามีวิธีการแบบจัดการยังไงพาเขาไปหาคุณหมอเลยไหมหรือดูอาการหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ไม่ค่อยตกใจแล้วคือเหมือนเราเรามีประสบการณ์แล้วเราก็เตรียมการกันได้แบบได้ดีมากขึ้น
ซึ่งตัวน้องเองงอแงไหมคะแบบ
ไม่งอแงเลยเป็นเป็นเด็กที่แบบเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องนับถือลูกเหมือนกันเพราะว่าเวลาเจาะน้ำเกลือเด็กทุกคนบางคนก็จะกรี๊ดบางคนก็จะแบบว่าดิ้นต้องล็อกอะไรเงี้ยพี่เจไม่พี่เจพี่เพมาบอกว่านอนไหมลูกอะไรเงี้ยไม่ครับจะนั่งนั่งแล้วดูด้วยดูด้วยมองด้วย
ใช่ ดูเลยเหรอคุณแม่ปิดตาไหมคะไม่ได้ปิดตาเลย
ไม่ได้ปิดตาเขาดูเขาเห็นเลือดเขาอะไร
แล้วเราทนดูได้ไหมครับ เรา
พ่ออะไม่ได้แต่แม่อะสตรองแม่ได้อยู่นะคะเพราะว่า
สงสาร
พ่อเขาจะแบบสงสารเขาจะไม่ค่อยชอบพาลูกไปเจาะน้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะแต่จุ๋ยก็จะไปแล้วก็แบบว่าหนูเก่งมากลูกอะไรเงี้ยเจ็บนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเขาก็จะนิ่งมากแขนเขาก็จะอยู่ตรงหมอนที่พี่พยาบาลเจาะอะแล้วเขาก็จะแบบดูจนกว่าพี่พยาบาลจะเจาะเสร็จอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนแบบเช็ดแอลกอฮอล์เขาก็จะเริ่มละเริ่มมีเริ่มร้องไห้แล้วรู้แล้วว่านี่คือวิธีการที่เข็มจะลงไปที่
อืม
เอ่อเส้นเลือดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบร้องนิดนึงแต่ว่าจะร้องไม่เยอะมากเลยค่ะก็เออเพื่อนเพื่อนๆที่เป็นมีลูกวัยเดียวกันเขาบอกว่าพี่เจเก่งมากอะไรเงี้ยเราก็จะชมลูกว่านี่แบบน้านาเขาบอกว่าหนูเก่งมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เจเก่งมากเลยลูกก็ให้กำลังใจลูกในวันที่เขาป่วยอะค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้งอแงมากขนาดนั้นจริงๆต้องบอกว่าพี่เจยังไม่ใช่เป็นคนที่เด็กที่ป่วยบ่อย
ค่ะ
ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเอ่อในวัยสามขวบสี่ขวบห้าขวบมันเป็นเรื่องของธรรมดาที่เอ่อคุณหมอบอกว่ามันเป็นการของการสร้างภูมิ และเด็กก็จะเริ่มเจอสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวแล้ว ก็จะเริ่มมีเข้ามาบ้าง ซึ่งเราก็เตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่คุณหมอบอกค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสามขวบของทุกคนก็ไม่เท่ากันเหมือนที่พีเจเจอกับน้องแอบิเกล
อ๋อ อ๋อ
หลายคนแบบสร้างเออ
พี่เกล คือจริงๆน้องน้องเกลน่าจะเกิดมีนา พีเจเกิดพฤศจิอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยด้วยความที่เอ่อไซส์เด็กผู้หญิงด้วยกับเอ่ออายุที่ห่างประมาณแปดเดือนสำหรับเด็กเล็กอะค่ะ อายุที่ห่างกันหลักเดือนเนี่ยก็มีผลละในในเรื่องของขนาดตัวหรือพัฒนาการต่างๆ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปไล่ทันในในช่วงที่เขาโตเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จุ๋ยก็ไม่ได้ไม่ได้ห่วงอะไร แล้วก็เป็นความน่ารักของเด็กๆแต่แต่ละคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคมีเวลาเขาอยู่ด้วยกันเป็นไงบ้างเราเห็นแบบ
เขาสนใจมาก
เด็ก
เขาสนใจว่าพี่เกลเล่นอะไร ทำไมอันนี้มันถึงดูแปลกใหม่สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ได้ให้เล่นน้อยๆไอ้ไอ้ล้อ
โลโลเบต
ๆอ๋อ
โรลเลอร์เบลดเขาก็มองเขาก็แบบแอบตามพี่เกลอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียดายว่าเออเวลานั้นมันแบบอยู่สั้นๆ เพราะว่าพี่เกลก็ต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะว่ามากินข้าวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็แต่เขาก็เวลาเขากลับมาบ้านเขาก็จะถามนะ เออแบบพี่เกลทำไมวันนี้พี่เจไม่ได้ไปสามแซบแล้วทำไมวันนี้ไม่เจอพี่เกลอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงเขาก็จะจำได้ของเขาค่ะ
ก็คือจำได้ตลอดเจอกันหนึ่งครั้งคือจำ
อ๋อ ยิ่งเด็กผู้หญิงนี่คือจำได้
อ่า
จำได้แล้วก็จำ
ชอบเด็กผู้หญิงมาก
จำพี่ปีใหม่ได้ด้วยครับคือวันนั้นที่ไปอัดสามแซ่บ
เออ
โอ้พี่ปีใหม่ช่วยได้ดีมาก
พี่ปีใหม่ก็มาเป็นเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงค่ะ
ใช
น้องอะไรเงี้ยแบบ
่
ตามประกบตามดูแลน้องพีเจตลอดเลย
อืมค่ะ
แล้วเขาฟังปีใหม่มากเลยวันนั้นใช
ซึ่งแบบ ใช่ ปีให่ม่บอกพีเจไปตรงนี้นะลูกทำอันนี้นะลูกคือแบบเชื่อฟังมาก
เชื่อฟังมาก
ก็คือไม่ใช่เด็กที่แบบซนไม่ได้แบบไม่ดื้อไม่อะไรแบบ
คือถือว่าตามวัยค่ะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อถ้าเราเราคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงที่คลายบัตรเฟิร์มนะ <laughs> เขาจะเข้าใจว่าแม่ต้องการให้ทำอะไรหรือว่าเขาควรต้องทำสิ่งนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจำผู้หญิงได้เยอะเหมือนใคร
ไม่คุณพ่อปลูกฝัง
คำถามล่อแหลมมาก
ไม่คือพีเจเนี่ยเขาจะเหมือนแบบ เด่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าที่แบบเหมือน รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพี่คนนี้น่ารักพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยไปร้านเอ่อไอศครีมก็แบบว่าร้านพี่คนสวยอะไรเงี้ยจะชอบมีแบบต่อท้ายอะไรแบบเนี้ย
เขาจะความจำดี
เออ
แล้วใครแต่งตัวสวยแต่งตัวโป๊อะไรเขารู้หมด
เออ
ใช่ถ้าสมมติว่าเออพี่ช่างแต่งหน้าที่มาแต่งอยู่ประจำอย่างเงี้ยถ้าพี่เอ๋เนี่ยแต่งตัวโป๊มาเขาก็จะแบบว่าเขินไม่อยากจะแบบเห็น
อื
เราต้องบอกว่าต้องต้องใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดมานะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเขาจะเขิน
ม
หรือแม้แต่เพื่อนคุณจุ๋ยมาบ้านเงี้ยครับ
มาก
ค่ะ
ก็คือใส่สูทมาแต่ข้างในเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ถอดออกอะไรเงี้ยนะฮะพีเจเขาก็จะบอกว่า
เพราะร้อนอ่ะ
ต้องใส่สูทด้วยนะมันโป๊อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ เขาจะดูแล
ดูแลดูแล
ดูแลดูแลดูแล
เออ
เออ
เก่ง
ตอนนี้มีอะไรที่แบบเขาสนใจเป็นพิเศษไหมคะสำหรับตัวพีเจแบบชอบอันนี้นะชอบแบบมากเลยอะไรเงี้ย
บาสเกตบอลคือเขาเลี้ยงลูกบาสได้ คือจุ๋ยก็เลยสนับสนุนด้วยการซื้อลูกบาสที่เป็นขนาดเล็กของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพ่อพยายามแบบฟุตบอลลูกฟุตบอลอะไรเงี้ย
ฟุตบอลผมมีประมาณห้าลูก
แต่ว่าสนใจ
<laughs>
มีทุกไซส์เลยนะ
บ้าง
เออ
ไซส์เล็กไซส์เบอร์สี่ไซส์เบอร์ห้า ข้างหลังบ้านมีสนามหญ้าเทียมมีโกลฟุตบอล
เออ
ไม่เคยแตะเลย แม่จับจุดถูกลูกบาสลูกเดียวจบเลย
เออ เออ
ใช่เขาชอบก็คือถามเขาว่าชอบระหว่างบอลกับเอ่อฟุตบอลกับบาสชอบอะไรมากกว่ากันเขาก็ชอบบาส
ทุก ทุก ทุกวันนี้ชุดบอลสองชุดชุดบาสกี่ชุด
ชุดบาสเพียบเลย คือเวลาอาบน้ำเขาก็จะบอกว่าอยากใส่ชุดบาสชุดบาสแล้วเขาก็จะไปอยู่คือบ้านอยู่เนี่ยมันจะมีโซนที่มันจะเป็นพื้นที่เป็นกระเบื้องที่จะพอแบบเลี้ยงลูกบาสได้เขาก็จะไปโซนนั้นเพื่อเขาจะหัดเลี้ยงของเขา
อืมอืม แล้วจะมีซื้อ
เออในวัยสามขวบ
จะมีซื้อแป้นบาสมาให้เขาเลยไหมแป้นบาส
มี
มีมีแป้นบาส
มีแล้วด้วย
เล็กๆใช่แล้วในหมู่บ้านจริงๆก็มีสนามบาสอะไรเงี้ยก็พาเขาไปเรียนรู้แต่ว่าสนามบาสผู้ใหญ่มันจะสูงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็คือเห็นแววก็น่าจะเป็นถ้าเป็นเรื่องกีฬาก็คงเป็นบาสเอ่อบาสเกตบอลถ้าเป็นเรื่องภาษาชอบภาษาจีนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ชอบร้องเพลงประมาณนี้
อ่ะอย่างมามาลูกเป็นคนเล็กวันนี้ก็มางานครั้งแรกเลยออกงานมาครั้งแรกเป็นไงบ้างความรู้สึก
เขาก็ไม่งงแงนะเขาทำได้
เขาทำได้ดีไหม
ทำได้ดี
ดีทำได้ดีเขาทำได้ดี
ทำได้ดี
ดูเขาชอบเล่นกับคนนะคะ
เออไม่ตื่นคนไม่แบบ
ภูมิใจมาก ไม่ตื่นคนเลยใช่ไหมเมื่อกี้แอบเล่นแล้วใช่ไหมเห็นหน้าลุง
แอบเล่นแอบเล่น
เล่น
เห็นหน้าลุงออฟแล้วไม่ร้องนี่ถือว่าเยี่ยมแล้ว
เออ
ใช่ป่ะ
คือ
ใช่ไหม
เออมีไม่งองแงเลยคือบีบมาตรงตามบีบมาแบบแอบบีบเขาก่อนนะ
เออ
จริงๆแล้วว่าถ้าตอนนี้มันบ่ายสามสิบห้าเขาอะจริงๆเข้านอนบ่ายสองครึ่งอันเนี้ยเขา
เอ อ
พัดเวลามาให้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้แบบงองแงเหมือนขั้นแบบเบอร์แรงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แค่แบบเอออาจจะรู้แล้วว่าเนี่ยถึงเวลานอนเขาอาจจะแบบเหมือนอยากให้อุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่มีงองแงไม่ร้องไม่อะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
อืม
ไม่กรีดกรารไม่โวยวายยอดเยี่ยมลูก
ทำได้ดี
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
ทำได้ดีในงานแรก
ช่วยช่วยกันหาค่าเทอม ค่ะ
พอแล้ว
มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วพอแล้วโอเคไหม ได้แล้วโอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณค่ะ